สวัสดีครับ ผมใหม่ณรงค์วิทย์นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง FPL WIT ก็เพิ่งจบลงไปนะครับสำหรับเกม week 34 ที่ค่อนข้างยาวนานเลยนะครับ เนื่องจากว่าแต้มก็ไม่ค่อยจะขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับ ยังโชคดีนะครับที่ตอนสุดท้ายเนี่ยมาได้ลิเวอร์พูลกับเชลซีช่วยไว้นะครับ แบกทีมเอาไว้เลยนะครับ ก็ทีมผมจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ game week ที่ผ่านมาแล้ว game week 35 มีแผนจะทำอะไรบ้างก็เชิญติดตามกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็มาดูอันดับของเพื่อนๆในลีกกันเหมือนเดิมนะครับลีก FPL WIT ตอนนี้อันดับหนึ่งก็ยังเป็นผมอยู่นะครับ 2,377 คะแนน แต่ว่าที่ 2 นะครับ Sammy TO United นะครับ คุณณัฐพลนะครับ ตามมาแล้วนะครับ 2,347 คะแนนนะครับ ก็ไล่จี้มาเรื่อยๆนะครับ อันดับที่ 3 เป็นคุณFC Zephyrian นะครับ ของคุณชวนนท์นะครับ ก็ตามมาที่ 2,335 คะแนนนะครับ ก็อันดับก็เริ่มคะแนนเริ่มจะคู่ขี้สูสีกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาดูทีมของคุณแซมมี่ทีโอยูไนเต็ดนะครับ week นี้ได้ไป 75 คะแนนนะครับ ลบ 8 ไปด้วยกันนะครับ ก็มีโกเป็นซานเชสนะครับ ค่อนข้างแปลกเลยทีเดียวไม่ค่อยเห็นนะครับ ใครใช้โกซานเชสเป็นตัวจริงนะครับ ก็ได้ 2 คะแนน ส่วนกองหลังนะครับ เบิร์นก็ยังทำแต้มอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับหลังนิวคาสเซิลได้ไปอีก 6 คะแนนนะครับ ส่วนอลองโซนะครับฮีโร่ของ week นี้เลยนะครับ ก็โชว์ฟอร์มอย่างสุดยอดนะครับ นัดแรกก็ได้แอสซิสต์โบนัส 3 นะครับ ส่วนนัดที่ 2 นะครับ ยิงเข้าไปแต่ได้โบนัสแค่ 1 เท่านั้นเองนะครับ ก็ลูกยิงสุดสวย volley ด้วยเท้าซ้ายเสียบเสาของเขานะครับทำให้ week นี้ double game week ของเขาได้ถึง 19 คะแนนนะครับ ซึ่งก็ต่างกับริสเจมค่อนข้างมากนะครับริสเจมที่นัดแรกไม่ได้ลงนะครับ แต่นัดที่ 2 ลงมาก็เล่นดีมากๆเลยนะครับสำหรับริสเจมมีโอกาสทั้งเปิดทั้งยิงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เสียดายที่ไม่ได้คะแนนนะครับ ได้ไปแค่ 2 คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็ค่อนข้างเสียดายสำหรับคนที่เอาริสเจมเข้ามานะครับ เนื่องจากว่าโอกาสยิงเยอะจริงๆนะครับ ก็แต่ผมคิดว่าไม่เป็นไรนะครับนัดต่อๆไปถ้าเขายังได้ลงเล่นเป็นวิงแบ็กอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมเนี่ยผมคิดว่าเขามีโอกาสทำแต้มกระฉูดได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเทรนต์นะครับก็ได้ไป 5 คะแนนเสียดายที่โดนใบเหลืองไปนะครับ ไม่งั้นคะแนนโบนัสจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ กองกลางเนี่ยได้คะแนนกัน ซาร่านะครับก็ได้ ไป 6 คะแนนนะครับ ได้แอสซิสต์ไปส่วน เมสันเมาส์นะครับลงเล่น 2 นัดก็ได้ clean sheet นัดนึงกับอีกนัดนึงไม่ทำอะไรนะครับ ได้ไปแค่ 5 คะแนนนะครับ ก็ ยังดีนะครับที่ได้เบิ้ลเพราะว่าทำให้คะแนนไม่ต่างกับซาร่ามากนะครับเอเลนกาก็ได้ไป4คะแนนนะครับสำหรับแมนยูเกมเบิ้ลซอนนะครับก็ยังไม่ทำอะไรนะครับนัดนี้สเปอร์ก็ยิงไม่เข้ากรอบเลยด้วยซ้ำนะครับเลยได้คะแนนแค่ clean sheet 3คะแนนนะครับส่วน ซาก้านะครับก็เป็นฮีโร่ของ game week อีกคนนึงนะครับได้จุดโทษติดต่อกันเป็นนัดที่2แล้วนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับทำให้ได้ถึง13คะแนนนะครับ ส่วนกองหน้านะครับก็เวกฮอสก็โชว์ฟอร์มทำคะแนนอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ตั้งแต่ผมเขาออกไปเขาก็ทำคะแนนได้อีกนะครับได้ไป5คะแนนส่วนแฮร์รี่เคนนะครับนัดนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ตามเคยนะครับได้ไปแค่2คะแนนนะครับ ก็ทีมของคุณแซมมี่ทีโอนะครับก็ดูดีเลยนะครับสำหรับ game week ต่อๆไปอาจจะต้อง ดูพิจารณาตัวแมนซิตี้เข้ามาเพิ่มบ้างหรือเปล่านะครับก็รอติดตามกันได้นะครับ ส่วนอันดับคะแนนประจำเดือนเมษายนนะครับก็อันดับหนึ่งตอนนี้ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นทีม Sparky นะครับ Sparky Sky นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Sparky แล้วนะครับ week นี้ใช้ Wild Card ไปนะครับได้ไป50คะแนนนะครับคะแนนรวม327คะแนนอันดับ2เป็นทีม PP 2122นะครับตอนนี้ขึ้นมาที่326คะแนนส่วนอันดับ3 Aloha FC นะครับขึ้นมาที่325คะแนนก็ค่อนข้าง เบียดกันเลยนะครับต่างกันแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ยังรอดู week สุดท้ายอีก week นึงนะครับสำหรับเดือน เมษายนนี้นะครับว่าใครจะได้แชมป์นะครับก็ทีมของคุณสปาร์กี้นะครับ week นี้ได้ไป50คะแนนด้วยกันนะครับใช้ wild card ก็ทีมเล่นหลัง5ตัวพรีเมียมเลยนะครับก็ตั้งแต่โกเป็นชไมเคิลนะครับก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับชไมเคิล week นี้ก็ได้ไป8คะแนนส่วนกองหลังลิเวอร์พูลนะครับอย่างเทรนต์กับมาติฟนะครับก็ได้คะแนน clean sheet ไปนะครับมาติฟรู้สึกจะได้โบนัสด้วยนะครับได้เยอะกว่าเทรนต์อีกนะครับได้ไป8กับ5คะแนนส่วนหลังแมนซิตี้นะครับค่อนข้างน่าเสียดายเนื่องจากว่า ก็เล่นได้ดีมากนะครับแต่ว่าก็มาเสียประตูแค่ลูกเดียวนะครับทำให้ ได้ไปแคนเซโลได้1คะแนนแล้วก็ลาป็อกได้2คะแนนเท่านั้นเองนะครับส่วนเจมส์นะครับก็ค่อนข้างต่างจากอลองโซอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าก็ฟอร์มนัดที่2นะครับถือว่าเล่นดีมากๆนะครับอนาคตยังสดใสอยู่นะครับสำหรับริสเจมส์ถ้าเขาได้ลงอย่างต่อเนื่องแบบนี้ต่อไปนะครับ ส่วนกองกลาง4ตัวนะครับก็มีซาร่ากัปตันนะครับที่ได้ assist ไปก็ได้ไป12คะแนนซอนรองกัปตันก็ไม่ทำอะไรก็ถือว่าเลือกกัปตันได้ดีนะครับส่วนแมดิสันนะครับก็ลงมาไม่ทำอะไรนะครับมีเมาส์นะครับที่ไม่ทำอะไร2นัดแต่ก็ได้เบิ้ลนะครับได้ไป5คะแนนส่วนปุกกี้นะครับนัดนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มไม่ออกนะครับได้แค่2คะแนนเท่านั้นนะครับ คราวนี้มาดูทีมของผมกันบ้างนะครับ ก็ week นี้ได้ไป 70 คะแนนนะครับ ก็ลบ 4 ไปนะครับ คะแนนรวมตอนนี้อยู่ที่ 2,377 คะแนน อันดับโลกขึ้นมานิดเดียวนะครับ จาก 1444 ขึ้นมาเป็น 1435 นะครับ ก็ขึ้นมาประมาณ 9 อันดับเท่านั้นเองนะครับ ก็แต่ก็ยังดีนะครับที่ลูกศรเขียวนะครับ ก็เริ่มที่ผู้รักษาประตูนะครับ เลือกใครก็ไม่ต่างกันนะครับสำหรับ week นี้ก็เลือกเป็นโจเซ่ซานะครับ ได้ 3 คะแนนเท่ากับแรมสเดลนะครับ ก็โก 2 คนนี้ก็ไม่ทำอะไรมาหลายนัดแล้วนะครับ ก็ แพงด้วยนะครับ ไม่ได้มีโอกาสเปลี่ยนสักทีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้ค่อยว่ากัน เอามาดูกองหลัง 4 คนของผมนะครับพรีเมียมทั้ง 4 คนก็เป็นฮีโร่ของ week นี้เลยนะครับสำหรับกองหลังมีทั้งโรเบิร์ตสันนะครับที่ได้ทั้ง clean sheet แล้วก็มง ทำประตูเข้าไปนะครับ แล้วก็ได้โบนัส 3 ด้วยนะครับ ได้ไปถึง 15 คะแนนนะครับ ส่วนเทรนต์ก็เก็บ clean sheet ได้แต่เสียดายที่โดนใบเหลืองนะครับ ได้ไป 5 คะแนนแคนเซโลนะครับก็ ยังไม่ได้ทำอะไรในนัดนี้ แต่ก็มีโอกาสเติมเกมรุกอยู่บ้างนะครับ แล้วก็โดนใบเหลืองไปด้วยนะครับทำให้ได้ไปแค่ 1 คะแนนเท่านั้นนะครับ ส่วนอลองโซนะครับก็เป็นหน้าปกคลิปของ week ที่แล้วเลยนะครับ ที่ Welcome back อลองโซก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ week แรกที่เอาเข้ามาก็ซัดไป 19 คะแนนด้วยกันนะครับ ติดดาวเลยนะครับสำหรับอลองโซ ก็สุดยอดมากๆ ถือเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมนะครับที่เอาเข้ามามากกว่าริสเจมใน week นี้ แต่ว่าริสเจมใน week ถัดๆไปก็ดูน่ากลัวมากจริงๆนะครับ ส่วนกองกลางนะครับ 5 คนก็ week นี้เป็น week แห่งการเสมอ 0-0 นะครับทำให้กองกลางของผมนี้ได้ 3 คะแนนกันเยอะมากๆนะครับ ทั้งคูตินโย เมสันเมาส์ คูลูเซฟกี้ แล้วก็แรมซี่นะครับ ยังดีเมาส์ยังได้เบิ้ลนัดที่ 2 ลงมาก็ได้เพิ่มอีก 2 คะแนนเป็น 5 คะแนนนะครับทำให้กัปตันเมาส์ของผมเนี่ยได้ไปแค่ 10 คะแนนนะครับ ซึ่งก็ไม่ต่างจากซาร่าเท่าไหร่นะครับ ซาร่าก็ได้แค่แอสซิสต์เดียวนะครับ ก็ได้ไป 6 คะแนน ทำให้กัปตันไม่ต่างกันมากนะครับ การเลือกกัปตันกับรองกัปตันก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ก็ไม่ดีนะครับ ส่วนแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเดียวของผมนะครับ ก็ไม่ทำคะแนนอีกแล้วนะครับ ได้ไปแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเองนะครับ ค่อนข้างน่าเสียดายเลย เนื่องจากสเปอร์ก็โอกาสยิงน้อยมากๆนะครับทำให้ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงแล้วนะครับสำหรับสเปอร์ใน game week ถัดๆไปนะครับ ส่วนตัวสำรองอย่างแรมสเดลนะครับก็ได้ 3 คะแนนเท่ากันนะครับโบย่านะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาเข้ามาแล้วไม่ได้ทำแต้มอะไรให้ทีมผมเลยนะครับ ค่อนข้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็แต่ก็ไม่มีเวลาเปลี่ยนออกสักทีนะครับอามาตี้นัดนี้ก็ไม่ได้เล่นนะครับ ส่วนกรีนวูดก็ได้ลงมาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวสำรองที่ดีนะครับ ยังได้ลงอยู่บ้างนะครับ ก็ทีมผม week นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูแผน game week 35 กันเลยดีกว่านะครับ Team Selection Game Week 35 นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรนะครับ ก็แผนแรกของผมก็คือจะเก็บ Transfer ไว้เปลี่ยนทีเดียว week หน้านะครับ ก็ week นี้จะลงแบบนี้ไปก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ ผู้รักษาประตูนะครับ ตอนนี้ก็เลือกใช้โจเซ่ซามากกว่าแรมสเดลนะครับ เนื่องจาก fixture ได้เล่นในบ้านนะครับ เจอกับไบรตันก็หวังว่าวูฟนะครับจะทำผลงานอะไรได้บ้างนะครับ หลังจากว่าไม่ทำอะไร มาหลายๆนัดติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับวูฟก็ด้วยว่าเขาไม่ได้มีอะไรต้องลุ้น แล้วนัดนี้ก็เจอไบรตันที่ก็น่าจะโอเคไม่มีอะไรต้องลุ้นด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็คิดว่าอาจจะออกมาเสมอ 0-0 ได้นะครับ หรือไม่ก็วูฟอาจจะเฉือนชนะได้เนื่องจากเล่นในบ้าน ก็เลยคิดว่าโจเซ่ซามีโอกาส clean sheet อยู่บ้างนะครับพอสมควร ส่วนแรมสเดลที่เอาไว้สำรองเนื่องจากว่าไปเยือนเวสต์แฮมนะครับ ก็ fixture ยากกว่านิดหน่อยแล้วก็ไปเยือนด้วย แต่ว่าเวสต์แฮมเนี่ยก็น่าจะมีการ rotation เยอะพอสมควรเนื่องจากว่าเพิ่งผ่านเกมยุโรปหนักๆมานะครับ แล้วก็เห็นว่าไม่ค่อยเปลี่ยนตัวเลยนะครับสำหรับเวสต์แฮมก็เอาตัวหลักลงเกมยุโรป แล้วก็เล่นเต็มเวลาด้วยนะครับ week นี้ก็คิดว่าเวสต์แฮมน่าจะ rotation หนัก แล้วก็ทำให้แรมสเดลอาจจะมีโอกาสเก็บ clean sheet ได้ด้วยอีกคนนึงก็เป็นได้นะครับ เนื่องจากว่าเวสต์แฮมพอเอาชุดสำรองลงมาเนี่ยชอบจะเล่น เน้นเกมรับมากกว่านะครับ แล้วก็เน้นผลสกอร์นะครับ ไม่ได้เน้นบุกมากเท่าไหร่ ก็ตอนนี้ยัง ตัดสินใจเอาซาลงไว้ก่อนนะครับ คิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ส่วนกองหลัง 4 คน week นี้ก็เป็นชุดเดิมจาก week ที่แล้วเลยนะครับ หลังลิเวอร์พูล2ตัวนะครับโรเบอร์สันกับเทนไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับ ก็นัดนี้ ลิเวอร์พูล ผ่านเกมยุโรปมาก็จริงนะครับ แล้วก็เตะคู่แรกด้วยนะครับ ก็ได้พักไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าเกมที่ผ่านมาก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ที่ไปชนะวียาร์เรอัลได้ 2-0 นะครับ ก็เลยคิดว่า week นี้ทั้ง 2 คนก็น่าจะยังได้ลงตัวจริงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็มีโอกาส clean sheet อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่านิวคาสเซิลฟอร์มช่วงหลังจะดีมากๆก็ตาม แต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลได้นะครับ เนื่องจากว่าต้องเน้นเอาแชมป์นะครับ หลังจากนี้คือลิเวอร์พูลไม่สามารถพลาดได้เลยสักแต้มเดียวนะครับก็ต้องไล่บี้แชมป์กับแมนซิตี้ไปจนนัดสุดท้าย ผมคิดว่าเขาก็ต้องเน้นนิดนึงนะครับ อาจจะเน้นผลสกอร์ด้วยนะครับ ในนัดนี้ทำให้ว่าเกมรับเนี่ยก็ต้องเน้นพอสมควร อาจจะเก็บ clean sheet ได้ทั้งคู่ก็เป็นได้นะครับ ส่วนแคนเซโลนะครับแมนซิตี้ก็ไปเยือนลีดส์นะครับ ลีดส์ช่วงหลังๆที่เป็นเจสซี่มาร์ชนะครับก็เกมรุกก็ไม่ได้น่ากลัวมากเหมือนช่วงเบียลซ่านะครับ แต่ก็เกมรับค่อนข้างใช้ได้นะครับทำให้ ผมก็คิดว่า แมนซิตี้อาจจะเก็บ clean sheet ได้ก็เป็นได้นะครับ เนื่องจากว่าลีดส์ก็ดูเกมรุกไม่รู้ว่าใครจะยิงนะครับ ถ้าไม่ใช่ลาฟินยาคนเดียวนะครับ ก็คิดว่าถ้าแมนซิตี้ครองเกมได้เป็นส่วนใหญ่ลาฟินยาก็น่าจะไม่ได้บอลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คิดว่าแมนซิตี้น่าจะเก็บ clean sheet ได้ไม่ยากนะครับ ส่วนแคนเซโล คิดว่าน่าจะได้ลงอีกนัดหนึ่งนะครับสำหรับนัดนี้ เนื่องจากว่า นัดที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ลงในแชมเปี้ยนลีกนะครับเนื่องจากว่าโดนแบนไปก็เลยคิดว่านัดนี้น่าจะได้ลงค่อนข้างชัวร์และอีกอย่างหนึ่งกองหลังของ ซิตี้นะครับทั้งวอลเกอร์ก็ยังเจ็บอยู่ด้วยนะครับก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีตัวไหนที่จะลงแทนได้นะครับเคนเซโลก็น่าจะต้องลงอีกนัดหนึ่งแล้วก็หวังว่าจะทำแต้มได้สักทีนะครับหลังจากไม่ทำมา 2-3 นัดนะครับถ้าจะไม่ผิดก็ อีกตัวนึงนะครับอลองโซก็มีความเสี่ยงที่จะ rotation เหมือนกันนะครับในนัดนี้สำหรับเชลซีเนื่องจากว่าเพิ่งผ่านเกมหนักๆกับ แมนยูมานะครับแล้วก็ นัดนี้ก็อาจจะต้องพักนักเตะตัวหลักไปบ้างนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้มี ลุ้นอะไรแล้วนะครับน่าจะได้ที่3ค่อนข้างที่3ที่4เนี่ยค่อนข้างชัวร์นะครับสำหรับเชลซีก็เลยคิดว่ามีโอกาส rotation พอสมควรเนื่องจากเกมมันแข่งค่อนข้างติดกันเลยนะครับสำหรับนัดนี้กับนัดแมนยูที่ผ่านมานะครับก็เลยคิดว่าลองโซ่ก็มีโอกาสโดน rotation พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาลงไว้ก่อนนะครับ ส่วนกองกลางนะครับก็เล่นกลาง5ตัวนะครับมี คูตินโญ่กับแรมซี่นะครับที่ได้เล่นในบ้านเจอนอริชก็คูตินโญ่นะครับปกคลิปของเรานะครับ หลังจากที่ทนถือมานานมากๆแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยมาหลาย week มากนะครับก็หวังว่า week นี้นะครับจะกลับมาทำประตูได้สักทีนะครับสำหรับคูตินโญ่ถึงแม้ว่าวิลล่าเนี่ยจะเล่นแบบ ไม่ต้องลุ้นอะไรมากแต่นอริชก็ยังลุ้นหนีตกชั้นอยู่แต่ผมคิดว่าวิลล่าก็น่าจะดีพอที่จะเอาชนะนอริชได้นะครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับก็น่าจะต้องเน้นหน่อยนะครับเพื่อแบบดึงความมั่นใจของทีมกลับมานะครับเนื่องจากว่าวิลล่าก็ไม่ชนะมาหลายเกมติดต่อกันมากแล้วนะครับก็เป็นนัดที่จะต้องพิสูจน์ฝีมือของเจอราร์ดอีกนัดนึงนะครับว่าจะพาลูกทีม กลับมาสู่เส้นทางปกติได้สักทีหรือยังนะครับแล้วก็หวังว่าคูตินโญ่ของผมนะครับนัดนี้จะกลับมาทำแต้มให้ชื่นใจได้สักทีนะครับหลังจาก blank มาหลายนัดมากๆนะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับนอริชก็เป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอย่างนัดที่แล้วที่นิวคาสเซิล rotation พอสมควรก็ยังสามารถเอาชนะนอริชไปได้สบายๆ 3-0 นะครับก็คิดว่านัดนี้ไม่น่ามีปัญหาสำหรับ แอสตันวิลล่านะครับอยู่ที่ว่าคูตินโญ่กับแรมซี่จะทำกันหรือเปล่านะครับก็หวังว่าเขาจะเป็นคนทำคะแนนนะครับส่วนซาร่านะครับตอนนี้ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเซตกัปตันดีหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลก็ อาจจะต้อง มีการ rotation พอสมควรนะครับเนื่องจากว่าเกมนี้เป็นเกมคั่นกลางระหว่างเกม แชมเปี้ยนลีก2นัดนะครับแต่ก็คิดว่า น่าจะมีเวลาพักเพียงพอให้ได้ลงเป็นตัวจริงได้นะครับสำหรับซาร่าแต่ถ้าลูกเกมขาดเนี่ยก็จะมีโอกาสโดนเปลี่ยนตัวออกประมาณนาที60กว่าๆอะไรอย่างนี้ก็ผมคิดว่าเป็นไปได้ก็ ขอลุ้นให้ซาร่าทำอะไรก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกแล้วกันนะครับสำหรับนัดที่ไปเยือนนิวคาสเซิลนัดนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะรอดู ช่วง คือลิเวอร์พูลเนี่ยเตะคู่แรกนะครับของวันเสาร์แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเตะลิเวอร์พูลเตะคู่แรกจะชอบมี leak หรือว่าแบบ ตัวนักเตะที่ได้ลงสนามเนี่ยชอบจะมีรั่วไหลออกมาก่อนเกมอยู่เสมอนะครับก็ไม่รู้ week นี้จะได้ข่าวรั่วไหลมาบ้างหรือเปล่านะครับถ้ามีข่าวว่าซาร่าเป็นสำรองหรืออะไรอย่างนี้ก็จะไม่เซตกัปตันแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้ามีข่าวว่าซาร่าลงตัวจริงแน่ๆนะครับก็อาจจะเปลี่ยนใจมาเซตกัปตันซาร่าก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับส่วน เมสันเมาส์นะครับนัดนี้ก็ไปเยือนเอเวอร์ตันก็อย่างที่บอกนะครับก็มีโอกาส rotation พอสมควรเนื่องจากว่าเล่นเกมกับแมนยูมาเต็มเวลาเลยนะครับก็มีความเสี่ยงอีกคนนึงนะครับแต่ว่าถ้าได้ลงเนี่ยก็เชลซีที่ฟอร์มเกมรุกดีๆอย่างเงี้ยก็มีโอกาสถล่มเอเวอร์ตันได้ไม่ยากเลยนะครับ ส่วนคูลูเซฟสกี้นะครับที่ไม่ทำอะไรมาน่าจะ2นัดนะครับก็นัดนี้ คิดว่าสเปอร์ได้เล่นในบ้านนะครับน่าจะกลับมาได้สักทีนะครับเจอกับเลสเตอร์ที่น่าจะต้อง rotation พอสมควรเนื่องจากว่าเพิ่งผ่านเกมยุโรปมาเหมือนกันนะครับ เหมือนคล้ายๆกับ เวสต์แฮมนั่นเองนะครับแต่คิดว่าเลสเตอร์ก็น่าจะ rotate แต่ว่าพอเลสเตอร์ rotate เนี่ยกองหลังเขามีเยอะนะครับก็คือน่าจะใช้หลังอีกเซตหนึ่งไปเลยนะครับ4คนไม่ซ้ำหน้าเลยนะครับแล้วก็เวลาเลสเตอร์ใช้ชุดสำรองลงเนี่ยจะเล่นค่อนข้างรัดกุมนะครับก็คือไม่ได้เน้นเกมรุกมากจะแบบยืนค่อนข้างต่ำทำให้รูปเกมเนี่ยอาจจะออกมาอึดอัดพอสมควรนะครับสำหรับสเปอร์แต่ก็ คิดว่า ทั้งคูลูเซฟกี้ทั้งเคนเนี่ยก็มีโอกาสกลับมายิงได้ในนัดนี้นะครับเนื่องจากได้เล่นในบ้านนะครับมีกองเชียร์อยู่ ก็สเปอร์ควรจะต้องหาทางเจาะทำประตูได้สักทีนะครับเนื่องจากไม่ทำอะไรมา2นัดแล้วนะครับส่วน แฮร์รี่เคนก็อย่างที่บอกนะครับจะพลัดจะผลูอาจจะมีลูกจุดโทษให้เขาได้คะแนนแล้วก็ได้โบนัส3ก็เป็นได้นะครับในนัดนี้ทำให้การเลือกกัปตันก็ค่อนข้างยากนะครับระหว่างเคนกับซาร่าตอนนี้ก็ เนื่องจากฟอร์มล่าสุดซาร่าก็ดูดีมากๆเลยนะครับดีกว่าแฮร์รี่เคนที่แบบทำอะไรไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าชอบเซตซาร่ามากกว่าแต่ก็ยังติดอยู่ที่ว่า มีความเสี่ยง rotation พอสมควรนะครับแล้วก็เป็น เตะคู่แรกด้วยนะครับตอนนี้ก็เลยยังลังเลอยู่ก็เลยเซตไว้ที่เคนอยู่นะครับยังไงถ้าผมเปลี่ยนเป็นซาร่าเดี๋ยวก็จะมาบอกไว้นะครับส่วนตัวสำรองคนอื่นๆก็มีโบรย่านะครับได้เล่นในบ้านเจอคริสตัลพาเลซแต่ว่าโบรย่าช่วงหลังก็อาจจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าจะดีกว่า แรมซี่หรือเปล่าผมก็เลยคิดว่าเอาแรมซี่ลงดีกว่านะครับส่วนกรีนวูดนะครับก็น่าจะเป็นสำรองอยู่แล้วครับเจอแมนซิตี้ก็อาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรมากอามาตี้นะครับคิดว่าอาจจะได้ลงตัวจริงในนัดนี้นะครับผม แต่ก็ยังเจอสเปอร์นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเอาไว้สำรองคนสุดท้ายดีกว่านะครับก็ทีมผมสำหรับ week นี้ประมาณนี้นะครับโดยที่ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรนะครับแล้วก็อันนี้คือแผนแรกของผมนะครับเนื่องจากว่า ในแผนนี้นะครับ game week 36 ผมก็จะจัดทีมได้ประมาณนี้นะครับโดย game week 36 ก็วางแผนจะเปลี่ยน3คนด้วยกันนะครับก็คือจะเอาแฮร์รี่เคนออกนะครับ แล้วก็ เอาปุกกี้เข้ามาแทนนะครับ ส่วนจาคอบแรมซี่นะครับก็เอาออกเปลี่ยนเป็นเควินเดอบรอยนะครับ แต่ว่าเงินก็จะไม่พอนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนโกโจเซซานะครับ downgrade ไปเป็นฟอสเตอร์นะครับ ก็จะทำให้เปลี่ยนตัวได้สบาย แล้วก็มีเงินเหลือพอสมควรด้วยนะครับสำหรับ move นี้ ก็จะได้ปุกกี้มาเบิลนะครับ เจอเวสต์แฮมกับเลสเตอร์ แล้วก็ได้เดอบรอยมาเบิลเจอนิวคาสเซิลกับวูฟนะครับ ก็เดอบรอยก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่อง rotation พอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าเกมเจอนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นเกมหลังจาก เตะแชมเปี้ยนลีกมานะครับ แล้วก็ได้พักแค่น่าจะ 2 วัน ไม่กี่วันเองนะครับ แล้วก็นัดที่เจอกับวูฟเนี่ยก็เหมือนจะได้พักแค่ 2-3 วันด้วยนะครับ ต่อจากนิวคาสเซิลเพราะฉะนั้นไอ้ game week เบิ้ลนั้นนี้ก็ มีโอกาส rotation กันหลายตัวเลยนะครับ รวมไปถึงลิเวอร์พูลด้วยนะครับ อย่างซาร่าเทรนต์แล้วก็โรเบิร์ตสัน แต่ก็คิดว่าน่าจะต้องเอาเข้ามาไว้นะครับสำหรับเดอบรอยเนื่องจากว่าโปรแกรมเบิ้ลของสเปอร์เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เจอลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลผมคิดว่าเดอบรอยเนี่ยน่าจะดูดีกว่าเคนนะครับสำหรับเกมเบิ้ลในนัดนี้ แล้วก็ game week 37 มีแผนจะ ใช้ free hit อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ที่จะเอาเดอบรอยเข้ามาเลยนะครับ ก็ทีมผม game week 36 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เบิ้ลทั้งหมด10 14 ตัวด้วยกันนะครับ แต่ว่ากรีนวูดกับอามาตี้ก็ไม่น่าจะนับได้นะครับ ก็เลยคิดว่า ค่อนข้างพอใจนะครับสำหรับ game week เบิ้ล นี้แล้วก็ตัวแบบนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าจะไม่ใช้ free hit แล้วก็จะไปใช้ game week 37 นะครับ ส่วนแผนที่ 2 นะครับ แผนที่ 2 คือแผนเอาเควินเดอบรอยมาเลยตั้งแต่ week นี้นะครับ โดยต้องลบ4นะครับ เอาแฮร์รี่เคนออกเดอบรอยเข้ามาเจอลีดส์นะครับ ก็ผมคิดว่านั้นนี้เดอบรอยน่าจะได้ลงตัวจริงนะครับสำหรับการเจอลีดส์เนื่องจากว่าถ้าสมมติ ลงตัวจริงแล้วทำทีมแมนซิตี้เนี่ยทำได้ดี แล้วก็สามารถ ทำสกอร์ขาดได้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็จะได้พักเร็วนะครับ ก็คิดว่าถ้าแมนซิตี้จะทำคะแนนเดอบรอยก็น่าจะมีส่วนร่วมนะครับ เนื่องจากฟอร์มช่วงหลังนี้ก็ดีมากๆนะครับ เป็นคนจ่ายลูกสำคัญสำคัญหลายลูกแล้วก็ยิงประตูสำคัญให้กับแมนซิตี้ด้วยนะครับ ฟอร์มก็ถือว่าโหดสุดๆเลยนะครับ ก็ยังลังเลอยู่เลยนะครับ ว่าจะเอาเข้ามา week นี้ดีหรือเปล่าแทนแฮร์รี่เคนนะครับที่ฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือต้องลบ4นะครับ week นี้เลยแล้วก็ จะมีตัวไม่ได้เล่นมาตัวหนึ่งก็คือเฟอร์กูสันนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเปลี่ยนแทนเคนโดยตรงเนี่ยกองหน้าก็จะเหลือได้แค่ 5 กว่าๆผมก็คิดว่าไม่ค่อยมีตัวไหนน่าเล่นเท่าไหร่ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นกองหน้า 4.5 ที่ไม่ได้ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ในนี้มีความจำเป็นต้องใช้โบย่าลงมาเป็นตัวจริงนะครับ ที่เจอกับคริสตัลพาเลซในบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกแผนหนึ่งของผมนะครับ ที่จะเอาเดอบรอยมา แล้วก็คิดว่าน่าจะใส่ กัปตันได้เลยนะครับ พอๆกับซาร่านะครับ ก็เป็นคู่แข่งอีกคนนึง ก็คือ ผมก็ยังคิดอยู่นะครับ ถ้าสมมุติจะกัปตันซาร่าอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เอาเดอบรอยเข้ามาแทนแฮร์รี่เคนนะครับใน week นี้ แต่ว่าถ้าคิดว่าจะกัปตันเดอะบอยเนี่ยก็อาจจะเอาเข้ามานะครับ ยังไงเดี๋ยวใกล้ๆ deadline ถ้ามีข่าวอะไรหรือมีการเปลี่ยนตัวอะไรผมจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีนะครับ ส่วนถ้าเอาเดอะบอยเข้ามา week นี้ game week 36 ผมก็สามารถเปลี่ยนกองหน้าอย่างโบย่าไปเป็นปุกกี้ได้เลยนะครับ โดยไม่ติดลบ แต่ว่าถ้าอยากได้เป็นริชาริสันเข้ามานะครับ ก็อาจจะต้องลบ 4 อีกรอบนะครับ เปลี่ยนเอาโจเซ่ซาเป็นฟอสเตอร์นะครับ แล้วก็เอาริชาริสันมาแทนโบย่านะครับ ก็ทีมก็จะคล้ายๆกับไอแผนเมื่อกี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนกองหน้าเป็นปุกกี้ก็ได้ หรือจะเป็นถ้าปุกกี้ก็คือทีมซ้ำกันเลย แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นริชาริสันก็ลบเพิ่มอีกเป็นลบ4 2 นัดติดนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่า fixture ริชาริสันก็ค่อนข้างดีมากเหมือนกันนะครับเลสเตอร์กับวัตฟอร์ดนะครับ ก็เป็นอีกแผนหนึ่งนะครับที่วางไว้สำหรับ game week 36 ไว้ยังไงใกล้ๆ game week 36 ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ week นี้ก็ยังลังเลกัปตันอยู่นะครับซาร่าเคนหรือว่าจะยอมลบ4เอาเดอะบอยเข้ามาดีนะครับ ก็เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะครับ week 35 นี้กัปตันใครกันดีนะครับ กัปตันใครบ้าง แล้วก็ week ที่ผ่านมาได้คะแนนกันเท่าไหร่ ใครมีเจมหรืออลองโซอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบให้ได้ ก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคำถามก่อน deadline นะครับเพื่อนๆ ก็ week นี้ขอให้โชคดีเหมือนเดิมนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วก็ขอให้ได้คะแนนเยอะๆ ลูกศรเขียวกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ